สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะ แหววมาแป๊บๆ จ้ะ วันนี้ว่าจะตื่นสายจักหน่อยจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงเช้าจ้ะ แหววว่าจะตื่นสัก 4 โมงเช้าจ้ะ เพราะว่าเด็กๆ เขาไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะ นอนดึกกัน แล้วก็ตื่นแต่เช้ามาหลายวันแล้วจ้ะ ทำนั่นทำนี่เนาะ แหววก็เลยกะว่า โอ๊ย จะนอนแบบว่าตื่นสายๆ หน่อย บิลลี่โทรมาจ้ะ ตอน 2 โมงเช้า โทรมาบอกว่า ฉันหิวข้าว <laughs> แหววห่อกับข้าวให้ไปกินที่ทำงานแล้วจ้ะ พอดีบิลลี่อะทำโอต่อจ้ะ บิลลี่ทำงานอ่ะ 8 ชั่วโมงเนาะ แล้วทำโอต่อก็คือทำอีก 8 ชั่วโมงเป็น 16 ชั่วโมงจ้ะ บิลลี่โทรมาบอกว่าฉันหิวข้าว ฉันทำโอทีต่อที่ทำงานนะ ก็เลยจะให้แหววน่ะเอากับข้าวไปส่งจ้ะ แล้วบิลลี่ก็บอกแหววว่า เธอมีไก่ไหม แหววก็งงๆ เนาะ มีไก่ แหววก็เลยบอกว่ามี เธอจะกินอะไร บิลลี่ก็บอกว่าทำอะไรก็ได้ อ๋อ พอดีเพื่อนฉันน่ะ เขาอยากกินด้วย เธอทำมาเผื่อเขาอีกหนึ่งชุดได้ไหม แต่ว่าเพื่อนฉันน่ะไม่กินหมูนะ แหววก็เลยบอกบิลลี่ว่า เออ เดี๋ยวทำให้อีกชุดหนึ่งอย่างเงี้ย เพิ่มอีกชุดหนึ่ง แต่แหววจะทำแบบว่าเร่งด่วนเนาะ ก็เลยไม่รู้จะทำเมนูอะไร เพราะว่าเขาหิวข้าวกันแล้วจ้ะ <laughs> พอดีแหววน่ะหมักหมูหมักไก่ไว้เนาะ อย่างละกล่อง แต่พอดีเพื่อนบิลลี่เขาไม่กินหมู แหววก็เลยจะเอาไก่ที่แหววหมัก ตามจริงน่ะแหววหมักไก่เมื่อคืนนี่ใช่ไหม กับหมูน่ะ เพราะว่าแหววจะเอามาทำหมูปิ้ง แล้วก็ไก่ปิ้ง แล้วก็นึ่งข้าวเหนียว ให้เพื่อนของน้องชบาที่เขาจะมานอนที่บ้านแหววคืนนี้จ้ะ ทีนี้แหววก็เลยจะเอามาแบ่งออกมาปิ้งไก่ให้บิลลี่ก่อนจ้ะ แล้วก็คงจะเป็นลวกผักบรอกโคลี แล้วก็มีแครอทด้วยจ้ะ แล้วก็จะหั่นแตงให้เขาด้วยนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวยังไงมาช่วยแหววทำกับข้าวไปส่งบิลลี่กับเพื่อนบิลลี่กันเลยจ้ะ ตามจริงอ่ะแหววจะต้องเอาออกไปย่างข้างนอกจ้ะให้เด็กๆ แต่พอดีบิลลี่อยากกินเนาะ ตอนเช้าเลยจ้ะ โทรมาแหววก็เลยต้องมาย่างแบบเร่งด่วนเนาะ มาย่างอ่ะเครื่องย่างในบ้านเราจ้ะ แหววเอาไก่เสียบใส่ไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเรามาย่างกัน ปิดฝาเลย ช่วงที่เรารอไก่สุกเนาะ เราก็มาเตรียมต้มผักรอเลยจ้ะ เราจะหั่นแครอทกับบรอกโคลีก่อน เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นดอกไม้กันจ้ะ นี่จ้ะ ดอกไม้จ้ะทำง่ายๆ ผักสุกแล้วจ้ะ แววเปลี่ยนใจจ้ะแววเอาออกมาย่างข้างนอกดีกว่า เพราะว่าย่างในบ้านอะสีมันไม่สวยเลยจ้ะ เนี่ยมันเป็นแบบว่า ทื่อๆยังไงไม่รู้แววก็เลยเอาไปย่างข้างนอกดีกว่า เพราะย่างข้างนอกอะ พวกน้ำอะไรอะมันก็หยดลงเนาะแต่ถ้าย่างในเครื่องในบ้านอะมันก็จะแช่ในน้ำเวลาเราย่างจ้ะ เพราะว่าตรงถาดรองเนาะ มันไม่ได้มีรูๆแบบนี้จ้ะ เราก็เลยเอาออกมาย่างข้างนอกดีกว่า กลิ่นหอมด้วยจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนอกบ้านจ้ะ ช่วงที่เรารอไก่เนาะ ต้นดอกไม้ต้นนั่นจะออกดอกแล้ว ดอกกำลังตุมๆเลย ต้นดอกซากุระสีชมพูจ้ะ ตรงนู้น ถ้าดอกบานแล้วอย่างสวยเลยเด้ วันนี้แดดอย่างดีเลยจ้ะ แต่ว่าหนาว นี่จ้ะ ถ้าย่างกะเตาเนาะ มันจะหอมกว่าจ้ะ แล้วสีก็จะสวยด้วยจ้ะ ต้นดอกกุหลาบแบบออกใบเต็มเลยจ้ะ เด้อ ออกใบเต็มเลย เดี๋ยวก็ออกดอกแล้วจ้ะ ปลูกไว้ทั้งหมด4ต้นน่ะ ตายไปต้นหนึ่งจ้ะ แต่ต้นนี้บิลลี่ปลูกให้แววน่าจะได้9 ปีแล้วจ้ะต้นนี้9 ปีหรือ10 ปีนี่แหละต้นนี้ สุกพอดีจ้ะแล้วแก๊สก็หมดพอดี เดี๋ยวเจ้าใส่จานก่อน แก๊สหมดพอดีเลย เดี๋ยวตอนที่เราจะย่างให้เด็กๆเราจะไปเอาถังแก๊สถังใหม่เนาะมาใส่จ้ะ สุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวเอาไปห่อข้าวให้บิลลี่แล้วก็เพื่อนของบิลลี่กันจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะข้าวกล่องของบิลลี่แล้วก็เพื่อนบิลลี่จ้ะ ว่าทำไก่ย่างให้คนละ5ไม้ มีแตงกวาผักบรอกโคลีแครอทแล้วก็มีสตรอเบอรี่แบบทำเป็นรูปดอกกุหลาบด้วยจ้ะ เดี๋ยวเอาข้าวไปส่งให้บิลลี่กินที่ทำงานก่อนจ้ะ แววต้องแวะมาเติมน้ำมันให้บิลลี่ก่อนจ้ะผมแววก็เซิงเลย บิลลี่ขับรถยังไงขับรถรถก็หมดน้ำมันจ้ะดูแววเอารถบิลลี่ไปส่งบิลลี่จ้ะเพราะว่าสงสัยที่บิลลี่เอารถของแววขับไปที่ทำงาน เพราะว่ารถบิลลี่ไม่มีน้ำมันจ้ะ ก็เลยขับรถแววไปทำงานเมื่อคืนนี่แววก็เลยต้องเอารถบิลลี่จ้ะมาเติมน้ำมันแล้วก็จะขับ ไปส่งกับข้าวให้บิลลี่ที่ทำงานจ้ะแววเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยังไงแววไปส่งกับข้าวให้บิลลี่ก่อนจ้ะ